โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้พี่เฟรมเขาก็มี map มาให้เราเล่นแล้ว
ยังไม่ได้สร้างเลย
<laughs> มึงจะมาสลับหน้าที่กับกูทำไมไปเข้าแถว
เอาละ
วันนี้เนี่ยผมมี map มาชิงเงินรางวัลให้กับพวกคุณกันอีกแล้วนะราคาเท่าไหร่เนี่ยผมไม่พูดแล้วกันก็ให้พวกคุณไปคิดเองวัน
อ้าว
5
นี้
ไปด
บาท
ผมมี map ที่จะให้พวกคุณเนี่ยเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนู้นเพื่อไปขุดเอาหัวของซอมบี้
ู
skeleton หรือ creeper มา
เดี๋ยวดิ
คือกติกาของเราคือว่าถ้าเกิดว่าคุณหาหัวซอมบี้มาได้มากเท่าไหร่ผมจะให้คุณหัวละ100 บาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณหาหัวของ
โอ้
skeleton มาได้มากที่สุดผมก็จะให้หัว skeleton เนี่ยราคาอยู่ที่200 บาทส่วนหัว creeper ผม
โอ้
เอ๊
ให้300 บาทครับ
อ๋อโห
โอ้ เก้
อู้
เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละด่านไอ้เฮียนั่นหลับไปยังไงนะคือด่านแรกเนี่ยผมจะให้พวกคุณเนี่ย
นะครับ
parkour เพื่อข้ามไปให้ได้ของทีมพวกคุณโอเคไหมผมจะให้พวกคุณมีโอกาสแค่1ครั้งคุณสามารถตกลงไปได้1รอบถ้าเกิดว่าคุณตกในด่านนี้2รอบถือว่าคนนั้นหมดสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เล่นด่านต่อไป
อ้าว
โอ้ไม่นะ
เฮ้ย
เรามาถึงด่านนี้นี่ด่านนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผ่านด่านนี้มาได้แล้วถ้าเกิดว่าคุณเริ่มกดสวิตช์ตรงนี้ใช่ไหมปั๊บ
พี่จะพยายาม ไอ้
พอคุณกดสวิตช์ตรงนี้แล้วเนี่ยไอ้ตรงประตูตรงนี้จะเปิดออกนี่มันจะมีประตูอยู่ตรงนี้ซึ่งประตูตรงนี้ข้างในคืออะไรข้างในก็คือทีมตรงข้ามของเราซึ่งทีมตรงข้ามเนี่ยเขาจะต้องถือปืนลูกซองไว้ไล่ยิงพวกคุณ
พี่ครับผมอยากจะรู้ครับเราสามารถดีลกับฝ่ายตรงข้ามได้ไหมครับว่าคนละ50-50
ถ้าอย่างนั้นก็ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับวิธีแบบนั้นผมเตรียมไว้แล้วสมมติว่าทีมของน้องม่อนเขาหาได้900 บาททีมของพี่เฟรมหาได้500 บาททีมของไอมอนเนี่ยได้เยอะกว่าทีมของพี่เฟรมถูกไหมไอมอนได้900พี่เฟรมได้500พี่เฟรมได้น้อยกว่าพี่เฟรมไม่ได้สักบาทส่วนไอมอนได้900จะต้องเอา500ของพี่เฟรมเป็นลบออก
ไอ้
เอ
<laughs> ก็ตามนั้นเลย
๊
ด่านสุดท้ายก็คือว่าจะให้พวกคุณเนี่ยโดดจากตรงนี้ลงไปในบ่อน้ำแต่พวกคุณคงคิดว่าเฮ้ย
โอ้ ผมพี่ซ้ำ
โอ้
มันยากมากเลยนะที่จะโดดลงบ่อน้ำได้ผม
ยาก
ใช่ครับ
เออ
ก็เลยมีกติกาให้พวกคุณก็คือว่าคุณสามารถซื้อบล็อกทองได้1บล็อกต่อ100 บาทเพื่อที่จะให้คุณผ่านไปได้อย่างง่ายดายคุณจะต้องผ่านไปทั้งหมด3ด่านนั่นเลยฮะไปเข้าที่กลับไปตรงเริ่มต้น
โห กอด 300เลยเหรอ มาครับมาครับ
ดูจากลักษณะและแก๊งนี้กูว่าไม่น่ามีใครกล้าเสียตังค์แน่นอนอะ
ติดลบแน่ๆเลยกูเนี่ย
ผมว่าเกมนี้ผมเป็นเศรษฐีแน่เลยว่ะ
โอ้ย
โอเค
ได้เงินฟรีๆชอบชอบ
ปับไทม์ไปอยู่ฝั่งโน้น
โอ้โห
โอ้
ครับยศ
ม่อนไปอยู่ฝั่งนี้ม่อนไอไปอยู่กับไอ้ไทม์ไอ้เฟรมพี่เฟรมไปอยู่กับไอ้ม่อน
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
โอเคสรุปทีมตามนี้ทีมที่ผมอยากจะให้เริ่มเล่นก่อนนั่นก็คือทีมของพี่ไทม์
อ้าวคิดนานจังวะ
อะไร โอ
อ้าว
้
พี่ไทม์เอาอันนี้ไปไอเอานี้ไป ส่วนพี่เฟรมเอาลูกซองไป
ได้ครับ
พร้อมยิงพร้อมยิง
<laughs> ซึ่งกติกาของคนยิงก็คือให้กด F1 เวลายิงก็คือจะมองไม่เห็นเป้าประมาณนั้น
โอ้แค่ด่านแรก
โอ้โฮ ไม่ยากนะ
ยากยากยาก
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องรอให้อันนี้มันมาปิดก่อนทุกคนสังเกตตรงนี้ก็จะปิดไว้
ได้ยังได้ยัง
แล้วพวกเขาก็จะโอเคพวกคุณอยู่ในข้างในรอนะมาคุณทามพวกคุณต้องเริ่มด่านแรกกันก่อนพร้อมกัน
พร้อมแล้ว
โอ้
หรือยังครับผม
จะรอดไหมเนี่ย
one two ไป let's go
รวดรัวเลยดูดิลูกซอง
โอ้ปะก็
เริ่มได้แล้วโอเคครับผมไปตกได้2รอบในได้รอบหนึ่งนะมีโอกาสได้รอบหนึ่งครับตอนนี้ครับผมพี่ไทม์ครับผมจุกได้เอาไว้ไอตกไปแล้วไอล่วงไปแล้วไทม์
โอ้ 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 my god โอ้ my god โอ้
ได้หรือเปล่าไท
โอ้ไปแล้วโอ้โห
ม์จุก เรียบร้อยมึง
สู้สู้สู้
จะมาหยุดกลางทางอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้เอ้ยไปได้เว้ยเฮ้ยไอ้มึงจะล่วงแล้วอู้ใจเย็นมากเอ้ยเอาวะเอาวะเฮ้ยตอนนี้ผมไอ้ของเราไอ้ออนเรียบร้
เร็ว มาแล้วมาแล้ว ไม่นะ
อยโอ้ไม่นะเอาอย่าตายด้วย
เอา ไอ้ตกเหรอ
โอ้
ถูกยิงโดยกากมาก
โอ้ว่ะ
เฮ้ยนี่ผมเหลือคนเดียว
โอ้โห
ผมพี่ไอถือว่าไม่ผ่านต้องตายไปตอนนี้ทีมน้องไทม์เหลือแค่น้องไทม์คนเดียวแล้วถ้าเกิดว่าพร้อมก็เปิดสวิตช์แล้วก็วิ่งเข้าไปเอาได้เลย
โชคดีนะ
แผงซ่าโอ้มาแล้ว
ไปเลยตอนนี้ครับผมน้องไทม์รีบวิ่งกันมาขุดแล้วครับผมโอ้โหมาถึงขุดหัว creeper กันเลยพร้อมกับหัว skeleton เดี๋ยวเคเขาไม่ขุดหัวนี่เลยว่ะเขาไม่ขุดหัวของซอมบี้เหรอทุกคนจีเนอร์อ่ะทุบได้ทุบได้ไม่เป็นไรทุบได้ทุบได้ไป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 ต่อไปต่อไปต่อลุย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 ดูดิดู
โลภจัด
เปิดยังวะใกล้เปิดยังวะ
ดิเดี๋ยว แบบขุดกระหน่ำสมุยนานนานเวลาอีกนาน
ยัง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 
ตอนนี้เวลาอีกครึ่งหนึ่งครับผมเวลาอีกครึ่งหนึ่งเหลืออีกนานเหลืออีกนานเหลืออีกนาน
ยังเหรอยังเหรอ
มีอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งหนึ่งก็มีนี่เหมือนกันโอเคครับผมตอนนี้ครับผมน้องไทม์เริ่มโดนยิงแล้วครับโดนยิงมาแล้วตายหรือไม่ตายหรือไม่ตายเป็นเรียบร้อยครับ
เอ้ย เอ้ ยเอ้ยรอดรอดรอด
เย
ผมน้องไทม์สามารถ
้
โอ๊ย
ผ่านมาได้ครับผมไป
พี่เฟรม
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยโอเคมาน้องไทม์คุณจะโดดหรือคุณจะซื้อ
ซื้อ
เท่าไหร่
เนี่ย300อ่ะ3บล็อกเลยอ่ะเอ้ยสามสามไม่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 บล็อกเดียวบล็อกเดียวแต่สามด่าน
3 บล็อกโอเค
อ๋อสามด่านบล็อกเดียวแต่
โอ้ด่านละบล็อกโอเคเอาบล็อกนี้นะโอเคไป
ใช่ ใช่
let's go
เฮ้ยจ้า
โดนไป
โอ้โอ้
เฮ้ยเขาได้ว่ะเขาไม่ธรรมดาว่ะผู้ชายคนนี้
ย เศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่
ดูได้ครับผมว่าน้องไทม์ว่าจะได้หรือเปล่ายูฮู
เอ้ย
วิ่ง
เฮ้ย
เศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่
ชิวๆสบายสบายว่ะ โดนเลย
ใจหมดเลย ฮ่า
เย
เรียบร้อยครับผม้น้องไทม์ได้มาเดี๋ยวขอดูดิว่าได้อะไรมาเท่าไหร่บ้างน้องไทม์นะครับผมได้มาเป็นหัว
รวย
creeper 4หัวพร้อมกับ skeleton 3หัวถือว่าโคตรแพงครับผมโอ้สุดยอด
ร่ำรวย
เย
นี่
้
รอบนี้นะครับผมเป็นรอบของพี่เฟรมแล้วก็พี่ม่อนอย่าลืมนะครับคุณมีโอกาสตกได้แค่1รอบเท่านั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่า
ครับ โอ้
แหละ
คุณหาเงินไปได้น้อยกว่าทีมของน้องไทม์แล้วก็พวกคุณจะไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว
ยากงั้นเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่นะ
ถ้าเกิดว่าพวกคุณได้รอบนี้ไปขุดหัว creeper ได้อย่างน้อย 4-5 หัวหัวละ300คุณก็คูณเราไปเลย
เราเอาคนละห้าหัวก็ได้แล้วมั้งเนี่ย
โอ้ โอ้พี่
1 2เริ่มได้ครับผมโอเคครับตอนนี้ครับผมพี่เฟรมกับพี่ม่อนนะครับออกจุดสตาร์ทไปแล้วครับผมวิ่งจูกับ skeleton เอาเรียบร้อยครับผมพี่เฟรมร่วงลงไปแล้วพี่เฟรมก็จะได้หรือไม่ฮะเขาร่วงลงไปแล้วหนึ่งรอบ
ตก ไม่
อันตรายอันตรายจัดอันตรายจัด
นะครับ ตอนนี้พี่ม่อนจะร่วง
ตายแล้ว ตายแล้ว
พี่ม่อนเกือบร่วงเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยม่อนไอ้ม่อนมาได้เรียบร้อยครับม่อนมาได้ครับ
โอ้
มันไม่ได้ตายว่าตายว่าโดนยิงนี่แหละ
ตายกลางอากาศ
โว้ย
เอาเรียบร้อย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอา
โ
ไม่ใช่
ว่ะโอ
ห
บอล
้
น้องเฟรมของเราเขาไม่ผ่านว่ะ เรียบร้อยครับผมพี่เฟรมไปไม่ได้ทีมนี้ได้ไปอีกหนึ่งคนถ้าหากว่าคุณพร้อมคุณสามารถคลิกขวาเพื่อเปิดได้โอเคครับเอาจัดเลยครับผมตอนนี้ครับผมน้องม่อนวิ่งเข้ามาแล้วครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นสามารถทุบแบบได้ครับไม่ว่ากันโอเคโจ้เอ้ยเขา
ไม่นะ
วิ่งของจริงว่ะผู้ชายคนนี้ของจริงว่ะของจริงว่ะเฮ้ยของจริงว่ะไอ้กันนี่ปล้นเพื่อนรวยปล้นเพื่อนรวยเฮ้ยมึงยิงไกลยังวะไอ้เหี้ย
เย่ เออ
ไม่รู้ยิงไปก่อน
มึงยิงไกลยังวะ
ยิงไปก่อนไม่รู้
เว้ยเว้ยเว้ย
ก่อนแหละ
โอ้โหดูดิ
โอเคครับผมตอนนี้น้องม่อนขุดเอาเรื่อยๆครับขุดเอาเรื่อยๆแค่นี้พอหรือเปล่าแค่นี้พอหรือเปล่าโอ้โห
ครับพอแล้วครับอุ้ย
โอ้โหลูกซองกระจุยกระจายเฮ้ยโดนเยาะเย้ย
โอ้ดูมันยิงดูมันยิง
โอ
ว่ะ
้
โดนเยาะเย้ยว่ะโอเคมาถึงคิวน้องม่อนแล้วครั้บรอบนี้คุณว่าไงครับคุณม่อนครับ
ไม่นะ โอ
ผมว่าน่าจะยากครับยากจริงยากเกิน
เอ้ยจริงอ่ะเฮ้ยคุณจะทำได้หรือเปล่าครับคุณม่อนครับไอ้ยพี่เฟรมไม่ผ่านจริงจังของมันไอ้มึงว่าไงวะ
เออ
คุณจะซื้อหรือเปล่าครับกับเจ้าหัวนี้
เอาบล็อก เอาบล็อกเดียวกับทำออกครับ
เอาบล็อกเดียวกับไทม์เนี่ยโอเคจะไป
จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ยังเนี่ย
ยูฮู 100 บาทเฮ้ยมึงจ่ายตังค์ก่อนเนี่ยมึงเห็นป่ะมึงจ่ายตังค์
เอ้ ย ไปครับสวัสดีครับพี่เอาเลยครับ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
มาด่านที่2ครับคุณจะไปได้หรือเปล่าดูซิว่าเขาจะได้กี่บาท
12 ทำโอเค
เอ้ยมึงนานโผล่จังวะโอเคมาอันนี้เอาบล็อกไหนออกอันเดิมเปล่าเดิมจะไป
เอ้ย
แปก
โอ้
ไอ้เหี้ยถ้า
เฮ้ยพี่
อ่า
ตายนี่กูฮาเลยนะจับเมื่อกี้
เอาอีกอันนึงด้วยครับสองอันนี้
อ๋อ
โอ้โห
โอเค
กับอันนี้
เอาอ่ะเอาอ่ะ
เรียบร้อยคุณคิดเห็นยังไงกับที่คุณตายไปครับ
นี่ไงผมอยากให้มันเท่ากันใจเสมอ
อ๋
โอ้โห
แต่ไปขี้โกงทีมเขา
อ
โอเคต้องกันจะได้เสมอว่ะ
ไปไป
เอ้ยได้ว่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมกลับไปกลับไปกลับไปเดี๋ยวเขารวบรวมคะแนนก่อนเอามึงก็กลับไปตรงนู้นดิเฮียจะมายืน
เราต้องกลับไปด้วยเหรอ
ตรงเฮียอะไรตรงนี้
โอ้
นี่พี่ต้องดู
<coughs> โอเคตอนนี้ผมได้สรุปคะแนนให้กับพวกคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีมน้องม่อนได้เงินไปทั้งหมด
ครับ
1,600 บาทครับในรอบที่
โอ้
โอ้เอา
แล้ว
เอ้ย
ว่ะ
ส่วนทีมของน้องไทม์ที่ได้ไปเมื่อกี้อยู่ที่
โอ้
2,200 บาทครับผม
โอ้
โอ้
สุดยอด
ความต่าง
โห
เศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่
นี้ ความต่างนี้
โอ้
โอเคหลังจากที่เราเนี่ยได้นำเงินของทีมที่แพ้เนี่ยผมราคาอยู่ที่
ไม่ไหวไม่ไหว
1,600 ไปลบกับ 2,200 นะครับผมสรุปออกมาแล้วก็คือว่าทีมน้องตามได้รับเงินไปทั้งหมด600 บาท
โอ้ยมีตังค์กินหนมแล้ว
Easy easy สัมภาษณ์หน่อยครับคิดยังไงคุณถึงร่วงลงไปครับ
ผมโดนยิงครับผมโดนยิงตกไป
โอ้ทำไมคุณกากนะครับคุณเทสหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอครับตรงนี้
เอ้า
เองด้วยเดี๋ยว
เอาไปเทสเลยเหรอเนี่ย
ผมโดนยิงอ่ะผมโดนยิงทำไงได้
ไม่ใคร
แล้วมึงทำไมมึงร่วงลงไปครับ
โอ้ยผมไม่ได้เล่น Minecraft นานครับผมเพิ่งกลับมาเล่น
โอ
อ๋อ้
ไม่ได้ไปกามด่าน
เอ้ยนี่มีเหตุผลนี่มีเหตุผล
โอเคทุกคนก็เฮ้ยมึงจะทำไร
ไอตัวนั้นอะยิงพี่
โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด
ตาย
Subscribe เพื่อเป็นใจพี่เว็บด้วยรายการเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วลาก่อน
นี่เลย
ไอ้ยามอนมึงกากมากมอน
ตาย
มึงแม่งกากไอ้มอนโอ้รีบอ่ะมึงรีบร้อนน่ะ